ม่วงมหากาฬนะครับ เล่มทะเบียนสำเนาบัตรเจ้าของรถนะครับภาษี นี่คันนี้ภาษีขาดไม่เกินนะจำไม่ได้ อ่ะ เดี๋ยวรายละเอียดเรื่องภาษีขาดเกินไม่เกินอ่านดูนะครับ เป็นวิกเตอร์หน้า KR นะครับ จุดยึดนี่ เขาเรียกว่าล้อมาจาก KR เลย จุดยึดหน้ากากนี่สวยเลยนะครับ งานดี ล้อเป็น DD 17 และ 18 นะครับเครื่องค่อนข้างเงียบ ปั๊มนิชชินสำเนานะครับหน้า4พอร์ตหลัง ด้วงนะครับด้วงนิชชินนะครับสำเนานะครับหน้าหลัง สีเป็นระบบ 2K แห้งช้า อันนี้ยังไม่ได้ล้างนะ ปั๊มกระทุ้งหลัง RCB นะครับ เสื้อ17ไฟกล่องใหญ่นะครับ คาบู Npro เครื่องค่อนข้างเงียบเลย ท่อเลด เล็กเมืองนนท์ นะครับปั๊มหลังด้วง ดี ไม่ขึ้นแค่นี้นะครับอ้าวน้ำมันหมดแล้วเนี่ย สายเร่งสายคัดระฆังทองนะครับ โอเค ไฟกล่องแล้วเกียร์โยงสวยงามมีเนียมแล้วนะครับ โอเค ฟังเสียงเครื่อง กัน เครื่องค่อนข้างเงียบ สีช่ำๆโอเคขอบคุณครับ คลิป พรุ่งนี้อีกชุดนะครับแล้วก็ถ่ายรูปช่วงพรุ่งนี้สว่างสว่างอีกชุดหนึ่งตอนนี้เพิ่งกลับมาไปส่งรถเสร็จ ขอบคุณครับ